มันคุยกันเมื่อคืนนะ
ผมไม่อยู่กับมึงเหรอ
เฮ้ยน้ากิ๊กเล่นเกมนั่งเหรอน่ะ
เออ
ไม่ใช่เกม
ไม่ใช่เกม แล้วอะไรอ่ะ
งานทำงานอยู่
งาน นี่มันงานเหรอเนี่ย
เอออาทิตย์เล่นไฮโลอยู่ รู้เปล่า
เมื่อตอนหนูโตหนูหนูเล่นเกมมาแบบเนี้ย
อ้าวทิ้งรถเลยทีนี้
เมื่อกี้ขยับไฮโลอยู่ใครถามมารู้เปล่าบอกเมื่อกี้ขยับไฮโลอยู่ป่ะ มึงต้องเรียกว่าอะไรลุงเหรอ
อืม
อะไรเนี่ย
ลูกเต่าไง
ลูกเต๋า
อืม
ที่นากีก็เล่นอ่ะ
อืม
มันมีสูงกับต่ำอ่ะน้องมัดชอบสูงหรือต่ำ
ฮะ
ชอบสูงหรือต่ำ
ฮะ
มันมีสูงกับต่ำอ่ะชอบสูงหรือต่ำ
ชอบชอบต่ำ
ชอบต่ำ
เมื่อกี้ชอบต่ำมะ
อืมเมื่อกี้ชอบพลัก ได้เยอะดี
ฮะไม่เยอะดี
อืม
ชอบต่ำ
ไปโรงเรียนเนี่ยเนี่ยถ้าเล่นอย่างเงี้ยเนี่ยจะจะคิดเลขเร็ว เรียนคณิตศาสตร์นี่ได้หมดเลย
เดี๋ยวไหนถ้าเล่นไฮโลกิ๊กเอาไปด้วยนะ รู้ป่ะเล่นไฮโลเอาไปด้วยนะ
วันวันหนึ่งวันเด็กก็เล่นเกมแบบนี้กันหมดอ่ะ เกมแบบนี้
บอกบอกบอกยายเดี๋ยวยายซื้อโทรศัพท์ให้หนูหน่อย
หนูหนูหาซื้อจับเป็นแล้ว
โอ้แล้วหนูเอาตังค์ที่ไหนซื้ออ่ะ
หนูก็ขอหนูก็ขอตังค์เพื่อนหนูก็ขอตังค์เพื่อนที่บ้านตาดำ
ขอตังค์เพื่อน
ที่บ้านตาดำ
ขอหรือไถ
ฮะ
ขอหรือไถ
ฮะ ขอไข หนูขอ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย กดชัยชนะมารวมมงกุฎเพื่อชัยชนะมูลมงกุฎ
น้องบาสเล่นเป็นเหรอ
นะ
น้องบาสเล่นไม่เป็นหรอก เกมเศรษฐีผู้ใหญ่เขาเล่นกัน
ได้รับมงกุฎ
หนูเล่นเป็น
น้องหนูเล่นเป็นเหรอแล้วหนูสร้างแลนด์มาร์กเป็นเปล่า
ได้
ราชาโอกาสครับ
ฮะ
สร้างแลนด์มาร์กเป็นเปล่า
ฮะ
อืมไม่มีอะไรหรอกครับ
ตาฉันแล้ว
บอกนี้กินเหล้าไปไป
ฮะ
สิบ
บอกนี้บอกนัดกินเหล้าไป
นานากินเหล้าไป
ลุงนี่
สร้างแลนด์มาร์ค
ฮะ
double สิบ
อ้าว ไปไหนซะแล้ว อ้าวมึงบอกมันไปเรียกให้ไม้กินข้าวเหรอ
ประมูลมงกุฎ
ไม่ไม่สบาย
ไม้ไม่สบายเหรอ
แน่นอน
เอายาไปให้เอาไปยาไปให้ลุงไม้ยังอ่ะ
ยังไม่ให้ยาไม่กิน
ตาฉันแล้ว
นี่ยาแก้ไม่สบายไง
เจ็ด
หน้าบานไม่กินยาเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
มาฮ่า
Double สิบสอง